พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 7 กันยายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณอีเวต วอร์ บอนเนต วอชิงตัน สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องมิตรภาพฝ่ายวิญญาณ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ 5 ข้อ 19 ถึง 21 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 20 ด้วยว่ามี 2-3 คนประชุมกันที่ไหนๆในนามของเรา เราจะอยู่ท่ามกลางเขาที่นั่น คุณอีเวต วอร์ บอนเนตเป็นพยานว่า
ในปีที่ 2009 ดิฉันกับมิเชล เพื่อนของดิฉันได้มีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมเข้าสู่ธรรมที่ชื่อว่าการเดินในเส้นทางเอมมาอูส ประสบการณ์กิจกรรมเข้าสู่ธรรมนี้ประกอบไปด้วยการสร้างชุมชน การนมัสการ และการศึกษาพระคัมภีร์ เราไม่ต้องการที่จะสูญเสียความตื่นเต้นที่มีต่อความเชื่อเมื่อกลับไปถึงบ้าน ดังนั้นเราจึงเริ่มกิจกรรมฝ่ายวิญญาณด้วยกันสัปดาห์ละครั้ง เราศึกษาเนื้อหาในพระคัมภีร์ และอ่านหนังสือหลายเล่มหลังจากที่รับประทานอาหารเช้าและดื่มกาแฟถ้วยหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราเริ่มกิจกรรมฝ่ายวิญญาณประจำสัปดาห์เป็นเวลา 8 ปี มิเชลก็ย้ายไปต่างประเทศ ดิฉันกังวลว่าการย้ายไปของเพื่อนจะทำให้มิตรภาพพิเศษของเรามาถึงทางตัน ดิฉันเคยอ่านพระคัมภีร์มัทธิวบทที่ 18 ข้อที่ 20 และเข้าใจว่า พระเยซูขอให้เราพร้อมใจประชุมกันเมื่อเราศึกษาพระคัมภีร์และนมัสการ แต่การพบปะกับมิเชลทางสื่อสังคมออนไลน์ ได้ให้บทเรียนกับดิฉันว่าเราไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้องเดียวกันเพื่อให้พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา สิ่งที่เราต้องทำคือ รวมหัวใจและความคิดของเราเข้าด้วยกัน แม้ว่าเราจะไม่สามารถรับประทานอาหารที่โต๊ะเดียวกันได้อีกต่อไป แต่เราก็คงแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของเรา และให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการเดินทางแห่งความเชื่อของเรา โดยพูดคุยถึงเรื่องราวในคู่มือภาวนาห้องชั้นบน เพลงนมัสการ และหนังสือวรรณกรรมคริสเตียน ความสัมพันธ์ของเราเป็นสิ่งที่ดิฉันจะรักและถนอมมันให้ดีที่สุด ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความเชื่อของข้าพเจ้าแข็งแกร่งขึ้นได้โดยความเชื่อของผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้ที่แสวงหาการพักสงบ ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับมิตรภาพฝ่ายวิญญาณ ขอทรงอวยพรความสัมพันธ์เช่นนี้ และสำหรับบางคนที่แสวงหาเพื่อนแม้เพียงคนหนึ่ง ก็ขอทรงประทานเพื่อนที่ดีในชีวิตของเขา อธิษฐานในพระนาม พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ